โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมไว้ที่ช่องลุงแซม Channel เช่นเคยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผม เซิร์ชจะปิดแล้วเป็นคลาสสามหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กันหรือยังครับ ผมเนี่ยครับก็มัวแต่เล่น Dead by Daylight ไง เลยมันยังไม่เป็น Mechanic สักทีครับ ถ้าผมมีเวลาสักหน่อยนึงแบบไม่ติด Dead by Daylight นะ ผมน่าจะ เก้าเก้าเจ็ดสิบ ไปนานแล้วฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ผม เก้าเก้า ตอนเป็นคลาสธรรมดาเนี่ยฮะผมไปทำอะไรมาบ้างครับผมอ่าเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะฮะ หลังจากที่ผมเป็น บี เอส Level เก้าสิบเก้า Job ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ผมก็มุ่งตรงไปที่ Juno ครับเพื่อเปลี่ยน High Class ฮะ เงื่อนไขการเปลี่ยน High Class คือผู้เล่นต้องมี Level เก้าสิบเก้า ครับ Job ห้าสิบ แล้วก็ใช้ Skill Point ให้หมดนะครับ ห้ามเหลือเลยนะฮะ น้ำหนักในตัวต้องเหลือศูนย์ครับ เงินในตัวต้องเหลือศูนย์เช่นกันนะฮะ แต่ทีนี้ครับ มันจะมีค่าธรรมเนียมในการอ่านหนังสือก่อนที่จะเป็น High Class ครับหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เอ้ย ห้าพัน เซนี เมื่อเราเตรียมของครบแล้วใช่ไหมครับผม เราก็เดินไปตามคลิปเลยครับผม ตรงนี้ครับเราต้องเสียค่าธรรมเนียมในการอ่านหนังสือเล่มนั้นที่ผมบอกครับหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันเซนีครับ จากนั้นครับเดินไปคุยกับหนังสือฮะ หลังจากคุยกับหนังสือแล้วนะครับ ให้ลงมาล่างสุดเลยครับ แล้วก็เดินตามคลิปเลยฮะ โอเคครับ ตรงนี้นี่ครับจะเป็น trick เลยนะฮะสำหรับผู้เล่นหลายท่านเนี่ยอาจจะหลงตรงนี้กันนานมากครับ บางคนเป็น สิบยี่สิบ นาทียังมีนะฮะ วันนี้ครับผมจะพามาปลดล็อกความจริงของแบบนี้ครับผม เหมือนเดิมนะครับ trick นี้เฉพาะช่องเรานะครับผมห้ามบอกต่อแน่นอนนะฮะ เมื่อเรามาถึงแบบนี้ครับ แล้วถ้าเรามาเจอทางสามแยกแบบนี้นะฮะ ให้เราเลี้ยวเข้าไปเลยครับผม เราจะพบกับห้องเปลี่ยน high class แน่นอนนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่ง ไป คือ คือมันก็มีบ้างแหละครับที่แบบมันจะไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ในที่สุดผมก็มาถึงห้องเปลี่ยน High Novice ครับผม ถ้าเงื่อนไขตรงตามที่ผมกล่าวไปนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น High Novice ทันทีครับ แล้วก็จะถูกส่งไปที่เมืองประจำอาชีพเราอย่างเช่นพ่อค้าอย่างผมเนี้ยก็ถูกส่งไปอัลเบอร์ตาครับ มาว่ากันต่อเรื่องการเวลครับผม ผมก็รีบเดวเงินจากตัวเก็บเงินของผมครับ แล้วก็ไปเวลที่วิลโลฮะ ก็คือลงจากไปยอดหนึ่ง map ก็จะเป็นแบบวิลโลนะครับ ผมเก็บอยู่ Willow ครับ จน job level สิบ ก็ไปเปลี่ยนพ่อค้าฮะเพื่อใส่ David Battle Axe ฮะมันเป็นอาวุธเริ่มต้นตอนที่ให้มาตอนเปลี่ยน merchant ตอนคลาสธรรมดาครับซึ่งผมเก็บไว้ฮะทีนี้ครับพอใส่ขวานเนี่ยครับผมก็จะจบมอนได้ไวขึ้นนิดนึงครับอย่างถ้าตี Willow เนี่ยคือ one shot ตายแน่นอนนะฮะ ตอนนี้ครับผมจะบอกก่อนว่า stat เนี่ยผมจะเน้นลงที่ Dex ครับก็คือเอา strength สิบแล้วก็จะลง Dex ยาวๆครับเพราะว่าผมมาใส่เนี่ยคือผมจะตีช้าครับผมจะตีช้ามากๆนะฮะแล้วก็การเก็บข้ามเวลเนี่ยมันทำให้ตีไม่ค่อยโดนครับเพราะฉะนั้น Dex จึงสำคัญครับเอาง่ายๆคือเอาเน้นชัวร์ๆครับว่าตีโดนนะฮะปั๊มหนักช่างมันนะครับ ผมเก็บอยู่ Willow ครับจนเลเวลเจ็ดครับก็ถึงเวลาย้ายไปที่สปอร์ฮะทางนี้ก็ไม่ได้กะเก็บนานนะครับกะแค่ว่าเอามี skill เช่ารถเข็นเลเวลสิบครับเพราะหลังจากนี้คือเราจะลากแล้วรถเข็นฟาดละ ผมเก็บยันเวลสิบสี่ครับผมก็ได้ skill รถเข็นมาครบครับผมจากนั้นเนี่ยผมตั้งเป้าว่าจะไปลากตี Potion Spore ครับทั้งนี้เนี่ยผมต้องพึ่งพา item หนึ่งอย่างครับเพื่อการลากที่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผมนะฮะนั่นคือ เอช พี Increase Potion ครับ item นี้ครับจะเพิ่ม Max เอช พี ให้เราราวๆ สามพัน ครับเป็นเวลา ห้าร้อย วินาทีครับหรือประมาณ แปด นาที ยี่สิบ วิหรือตีว่า แปด นาทีครับถามว่าทำไมต้องจำเวลาเพราะเพราะเมื่อยานี้หมดสถานะครับเลือดเราจะกลับไปน้อยเหมือนเดิมฮะแล้วถ้าจังหวะนั้นเรากำลังลากอยู่ก็สู่ขิตครับผม Potion Spore ที่ผมไปล่าครับ มันก็คือ map โยเนียศูนย์หกครับ โดยการ warp จากพอนมากิเฟนฮะ จากนั้นก็เดินออกขวาหนึ่ง map ครับ แล้วก็ขึ้นบนหนึ่ง map ก็จะเจอเลยนะครับ ข้อดีของแบบนี้คือ monster เยอะมากครับ Potion Spore หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอ้างอิงตาม rate My Server ครับผม map แคบครับ ลากง่าย มอนเดินไม่ไวไม่ช้าเกินไปครับ ก็เดี๋ยวดูจากที่ผมเวลนะครับ ตอนนั้นไวมากๆคือแบบหนึ่งกองหนึ่งเวลประมาณนั้นยังมีเลยนะฮะ ผมเวลอยู่ที่ Potion Spore ครับ ยันเวลสามสิบครับผม ผมก็เปลี่ยนที่เวลครับ ผมไปเก็บ Elder Willow ฮะ ซึ่งเป็น map Prontera Field สิบครับ การเดินทางก็คือลงมาจาก Prontera หนึ่ง map ครับผมจะเป็น map Prontera Field ศูนย์แปดนะฮะ จากนั้นก็ลงมาอีกหนึ่ง map ครับเป็น Morlock Field ศูนย์หนึ่งครับ แล้วก็ออกซ้ายไปหนึ่ง map จะเป็น Prontera Field ศูนย์เก้าครับ แล้วก็ซ้ายไปอีกหนึ่ง map ครับผมก็จะเป็น map Prontera Field สิบครับผม map นี้ค่อนข้างใหญ่นะฮะก็พยายามหาจุดลากหน่อยนะครับผม ผมเวลไม้แดงครับยันเวลสามสิบสี่ครับก็ถึงเวลาเปลี่ยนที่ครับทีนี้เนี่ยจะเป็นการเวลแบบไวมากคือผมจะไปล่า Orc Lady ครับซึ่งอยู่ที่ map กีเฟนฟิลศูนย์สามครับวิธีการเดินทางคือ warp จากพรมาที่ออกดันครับแล้วก็ออกขวาไปหนึ่ง map ครับจะเป็น map Orc Lady ซึ่ง map เนี้ย Orc Lady เยอะมากๆครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมานะผมว่าผมไม่ค่อยเจอคนมาเท่าไหร่อ่ะเออก็เลยแบบมอนเลยเยอะมั้งนะฮะไม่ต้องแย่งใครคือที่เนี้ยครับสามารถเวลยาวๆได้ยันเวลห้าสิบเลยครับผมแต่ว่าผมมาฝืนคือเวลได้ห้าสิบกว่าคือเอาจะเอา job ห้าสิบแล้วครับง่ายๆนะฮะเพื่อจะได้เปลี่ยนเป็น เอ็ม เอส ครับ เมื่อผม job ห้าสิบครับวิธีการเปลี่ยน high class คือง่ายมากๆเลยฮะให้ warp ไปที่จูโน่ครับแล้วก็ไปคุยกับไอ้สมุดที่เราเสียตังค์ไปล้านสองกว่าๆเพื่ออ่านมานะครับไปคุยกับสมุดนั่นครับแล้วก็เลือกอ่านต่อครับเขาจะ warp เราไปห้องเปลี่ยนอาชีพเลย คือในห้องเปลี่ยนอาชีพครับให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ครับตามสายอาชีพของเราครับเราก็จะเปลี่ยน high class ได้ตามคลิปเลยนะฮะ ซึ่งหลังจากผมเปลี่ยนเสร็จแล้วครับผมก็ยังกลับมาเวลที่ Orc Lady ครับเพราะว่าคือมันอืดจริงแต่มอนมันเยอะไงช่วงช่วงมอนเวลเท่านี้ที่แบบว่าสามารถล่าและทุบได้ก็มีประมาณนี้ครับเพราะเมื่อผมห้าสิบห้าผมจะ warp level แล้วครับ ต้องเกริ่นก่อนครับว่าก่อนผมเปลี่ยน high class เนี่ยครับผมเอาเงินส่วนหนึ่งไปรับ store มาปั๊มครับแล้วก็เอารับปากดอกมาด้วยครับ Maneater Blossom ครับซึ่งปากดอกตัวนี้แหละครับมันเป็น item ไว้ warp เวลครับคล้ายๆกับตีนกบเลยแต่ว่าส่วนใหญ่คนเขาสนใจแต่ตีนกบไงราคาตีนกบเลยสวิงขึ้นขึ้นลงลงครับเป็นพันมั่ง สองพัน มั่งแปดร้อยมั่งแล้วแต่ฮะแต่ที่ผมใช้คือปากดอกครับผมรับปากดอกมา สี่พัน ชิ้นในราคาชิ้นละสามร้อยเซนเร็วมากนะครับแป๊บเดียวได้นะไม่ถึงวันนะครึ่งวันเองมั้งถ้าหลังจากคลิปนี้ปล่อยออกไปครับแล้วราคาปากดอกขึ้นก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่มันใช้ได้คือผมก็ไม่อยากกักข้อมูลเรื่องพวกนี้ใช่ไหมมันเป็นผลประโยชน์ของทุกๆคนอ่ะเออ หลังจากส่งเสร็จนะครับทีแรกนะครับผมไปเวลที่ map งูดำครับก็คือไซเวนเดอร์ครับเดินทางคือ warp จากกิฟเฟนครับไปที่โยเนียเดดพิทครับแล้วก็ออกขวาหนึ่ง map นะครับก็จะเจอ map นี้ใหญ่ครับแต่ว่าทางเดินแคบนะฮะก็ก็พอลากถูๆถ่ายได้ครับผมแต่ว่าผมเก็บไปแค่เวลเดียวครับคือผมเก็บงูดำเนี่ยยันเวลเจ็ดสิบสองฮะรู้สึกว่ามันช้าไหมก็ช้าฮะแล้วก็เงินไม่ดีครับสามสิบนาทีเนี่ยผมได้มาแสนกว่าผมแบบไม่ใช่แล้วไม่คุ้มปั๊มแล้วนะฮะไม่คุ้มค่าปั๊มที่เราต้องจ่ายแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนที่ทำเงินครับนั่นคือฮาร์ปี้ครับนั่นก็คือ map ที่ผมเวลมาจนปัจจุบันนะครับณเวลาที่อัดคลิปเนี่ยผมเวลเก้าสิบสี่แล้วครับ ข้อดีของแบบฮาร์ปี้ครับคือมันใกล้เมืองครับคือมันลงจากจูโน่แล้วเจอแบบนี้เลยคือเราจะไม่ต้องเสียเวลาเดินไปเดินมาครับแล้ว map นี้ค่อนข้างเล็กครับไม่อาจจะไม่ขนาด map Poison Spore ฮะแต่ว่าก็ไม่ใหญ่ขนาด Sidewinder อะเออประมาณนั้นนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่ให้ต่อตัวค่อนข้างดีครับและมอนเยอะเลือดน้อยตีแม่นตีเร็วตายง่ายครับนี่คือคุณสมบัติของ monster ธาตุลมครับและขยะครับสามสิบนาทีผมได้ราวๆ หกแสนห้าหมื่น เซนนีฮะอาจจะดูไม่เยอะแต่ผมว่าเยอะ หกแสนห้าหมื่น ขึ้นไป เคยมีได้แบบ แปดแสน ก็มีนะครับแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับว่าจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวหมวกหมวกกันใบของผมไว้ทำอะไรใช่ไหมฮะนี่นะครับเวลฮาร์ปี้ฮาร์ปี้เป็นมอนที่แม่งใบโคตรบ่อยอะครับบ่อยมากๆและยังตัวผมมันไม่อัพ INT ไงครับผมเลยต้องซื้อการ์ดมาดุกมาใส่หมวกเพื่อไม่ให้ตัวเองติดใบนั่นเองครับเพราะว่าเราใช้ skill ในการเก็บเลเวลใช่ไหมครับลำพังจะไปแบกกิน potion ก็คงไม่เอาอะผมอะ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ Survival Project พาร์ท ที่ สี่ นะครับผม การเวลแบบลากแบบนี้นะฮะ ใครจะพอมีทุนเอาไปลองทำตามผมก็ไม่ว่านะครับ เอาไปลองได้เลยครับ รับรองว่ามันไวครับ คือเซิร์ฟในรีวอลเนี่ย ยิ่งลากได้ตีหมู่ได้ ยิ่งเวลไวครับ ยังไงถ้าชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม part หน้า part ไหนเราจะทำอะไรกันต่อกด subscribe และรอติดตามผลงานผมต่อได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ